สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้ Madam Kapi Tanner เมียฝรั่งผัวตายนะคะ วันนี้จะมา ทดลองปลูก มะม่วงกะล่อนค่ะ จะเพาะมันนะคะ เราก็ได้เม็ดมาจาก ไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวสุโขทัยแล้วไปเที่ยว อุทยานประวัติศาสตร์นะคะ สุโขทัย ไปชมพ่อขุนรามคำแหง แล้วก็ เจอมะม่วงกะล่อนนะคะ อายุกว่าสามร้อยปีนะคะ แล้วก็ เอามาเอาเม็ดมานะคะ คือ ไม่ได้ขโมยนะคะ มันหล่นใต้ต้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็เลยเก็บเม็ดมานะคะ ก็ได้ประมาณ เอ่อ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบห้าเม็ด จะมาลองเพาะดูนะคะว่า จะรอดหรือไม่รอดนะคะ เม็ดนี้เป็นเม็ดเก่าที่ว่า <laughs> มันแห้งอยู่ใต้ต้นนะคะ ก็เลยเก็บมา ทีนี้ เราเห็นคนอื่นเขาก็มาตัดตรงนี้ออกนะคะ เพื่อว่ามันจะได้บางขึ้นตรงที่มันงอกได้เนี่ยนะคะตรงท้องมันนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นก้นมันนะคะ ตรงนี้เป็นหัวมัน เราก็มาตัดมั่งนะคะ ลืมบอกเพื่อนๆไปว่าพอได้ ได้ลูกมะม่วงมานะคะ ก็เอาเนื้อออกให้หมด แล้วก็ไปล้างให้สะอาดตากแห้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาเฉือนตรงนี้ออกเพื่อช่วยให้มันงอกได้เร็วขึ้น มาเลยค่ะ มาทดลองกันเลย เราก็มีถุง เตรียมพร้อมเลยค่ะ ถุงเพาะเพาะพันธุ์ ถุงหนึ่งจะใส่สองเม็ดนะคะเพื่อนๆ ก็จะวางธรรมดานี่ค่ะ วางนอนธรรมดานี่แหละ ไม่ได้วางพิสดารวางนอนธรรมดานี่ค่ะ แล้วก็เอา เอาดินโรย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมก่อนนะคะว่า เห็นไหมคะนี่ เราก็จะวางธรรมดานี่หนึ่งเม็ดสองเม็ดเนี่ยค่ะ วางธรรมดาแล้วก็จะเอา เอาดินโรยทับนะคะเพื่อนๆสองเม็ดคู่ๆกันไปนะคะ <laughs> ที่ขำนี่ขำว่าจะงอกหรือเปล่า มาคอยชมกันนะคะ ว่ากี่วันจะงอกไหมนะคะ ดินเราก็เตรียมไว้ก่อนแล้วนะคะ กลัวเพื่อนๆจะ เสียเวลาคอยนานก็เตรียมดินเตรียมอะไรไว้พร้อม ดินเราก็ซื้อมาจาก ร้านขาย ต้นไม้ค่ะ เขาก็จะมีดินไว้นะคะ ถ้าเราไม่ซื้อเรามีดินของเราเองก็ยิ่งดีใหญ่ อันนี้ไม่มีคู่ ที่มามานั่นไม่มีคู่ จะใส่ ใส่ไว้อันเดียวนะคะ เราก็ทำครบหมดทุกถุงแล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ทั้งหมดแปดถุงนะคะเพื่อนๆ ถุงละสองเม็ดสองเม็ด นะคะ แต่อีถุงนี้เม็ดเดียวค่ะที่เล่าให้ฟังว่าอันนี้ที่มัน ได้มาจาก อุทยานประวัติศาสตร์เลยนะคะ ต้นนี้เอลุ อันนั้น แล้วก็จะเอาดินโรยข้างบนหน่อยๆนะคะ เพื่อมันจะได้ชุ่มชื้นถึงกันนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ มะม่วงกะล่อนตอนนี้หายากแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นมะม่วงโบราณที่ จะหายากแล้ว บ้านเราก็มีต้นหนึ่งค่ะแต่อยู่ในนานู่น ทีนี้หน้าแล้งก็ไม่ได้ไปนา ก็ไม่ได้เหลือแล้วค่ะ มันมีเขาก็ เอาวัวมาเลี้ยงแล้วก็ กินไปหมดก็แบ่งกันกินค่ะคนสมัยโบราณเขาก็ไม่ได้หวง อะไรกันนะคะ มีอะไรเราก็แจกจ่ายกันกิน เนี่ย ถมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะรดน้ำนะคะเพื่อนๆจ๋า ถึงตารดน้ำแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราใส่เข่งไว้นะคะเพื่อความปลอดภัย เพราะว่ากลัวหมาจะมาคุ้ยออกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆจ๋าอยากโชว์ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ งามมากๆเลยเนี่ยพร้อมที่จะปลูกนะคะ แต่เราก็รออีกนิดนึงเพราะว่าอีกต้นหนึ่งนะคะเนี่ยต้นน้อยเนี่ย มันงอกทีหลังเขา ก็เลยรอให้มันแข็งแรงนิดนึง มีที่จะปลูกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็คอยอัปเดตตอนต่อไปนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะออกลูกเนาะ นี่ค่ะมะม่วงกะล่อน เพาะแล้ว งอกเกือบทุกเม็ดนะคะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะต้นเล็กก็มีค่ะ เนี่ย ต้นนี้ อีกต้นหนึ่งตรงนี้กำลังงอกนะคะนี่กำลังงอก เราก็ตรวจสอบทุกวันนะคะนี่ เพื่อนๆเห็นเหมือนกันนี่เวลางอกใหม่มันจะเป็นสีนี้ อันนี้กำลังแทงรากอยู่ค่ะ มันงอกไปพร้อมกันค่ะ ทั้งสองทั้งสองเม็ดเลย อันนี้ก็ ช้าค่ะช้า ประสบความสำเร็จค่ะมะม่วงกะล่อน มะม่วงกะล่อนของเราจะได้ปลูกเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ได้ปลูกแล้วเร็วๆนี้แหละค่ะ ลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า Madam Kapi Tanner กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย